ก็วันนั้นจากเด็กแบบไปยืนเอวเอวอะเขาไปยืนไม่รู้อีโหนอีเหน่ไปยืนชูป้ายโง่ๆตอนนี้ก็ขึ้นพูดบนเวทีคนจำหน้าได้เดินไปในม็อบคนทัก โดนหมายตำรวจจำหน้าได้ตำรวจตาม <laughs> คือมันก็แบบเปลี่ยนไปเยอะเข้าใจปะ
แค่ประเทศเราไม่ได้เปลี่ยนแค่รัฐสวัสดิการไม่ได้เปลี่ยนแค่รัฐบาล เราเชื่อว่าถ้าทุกคนออกมาประเทศนี้มันจะดีขึ้น ประเทศนี้มันจะเปลี่ยนแปลง เราเองก็อยากเห็นประเทศเราที่เป็นประเทศที่สวยงาม
มันเริ่มเปลี่ยนจากการที่เอาแบบลุงตู่มาแบบมาเป็นมุกล้อเลียนกลายเป็นแบบเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ตรงๆอ่ะ การเมืองมันก็เข้าหัวเรามากขึ้นสิ่งที่มองรอบข้างมันก็เปลี่ยนไปไงอย่างเมื่อก่อนเรามองก็แบบป้ายรถเมล์ <laughs> เรารถเมล์จบแค่ไหนแต่แบบ ปัจจุบันที่เรามอง เชี่ยทำไมป้ายรถเมล์เหี้ยจังวะทำไมรถเมล์เหี้ยอย่างนี้ทำไมภาษีเราหายไปไหน ทำไมแบบ BTS ถึงแพงทำไมสังคมที่ไทยถึงเป็นแบบนี้ว่าทำไมประเทศไทยแม่งถึงรถติดคำถามมาตั้งในหัวไปหมดเลยเว้ยจนเราก็ค่อยหาคำตอบทีละอย่างการเมืองมันก็เข้าหัวเรื่อยๆจนมันมีม็อบที่เราไปครั้งแรกที่มอเกษตรเราก็ไปเว้ยรู้สึกมันเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากคนชู3นิ้วแล้วบอกเผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญเราไม่รู้จักเว้ยเราไปก็ยืนชู3นิ้วตามเขาแล้วก็แบบเขาก็พูดกันแล้วก็พูดไม่เป็นไงเราไม่รู้มันเป็น message ที่เราไม่เคยได้ยินครั้งแรกเราเอ้ยมันสนุกดีว่ะไปนั่งฟังคนปราศัยไปนั่งอะไรเงี้ยมัน impact ดี
พ่อรู้แต่แรกเลยป่ะครับว่าเพชรเริ่มออกไปม็อบหรือว่าเพชรเพิ่งมาบอกทีหลัง
ไม่รู้พ่อก็ไม่รู้นะว่าน้องเพชรเขาไปม็อบเขาจะไปโรงเรียนไงเขาว่าเขาไปเรียน พ่อก็จะโทรถามเขาแล้ววันหลังเขาจะกลับมาแบบไม่ค่อยจะตรงเวลาไงดึก เนี่ยถามว่าไปไหนมาบอกไปดูม็อบแล้วก็มาเพิ่งรู้เอาตอนหลังนี่แหละที่มีหมายมีอะไรมาอย่างเงี้ยนะ
ตอนโดนอ่ะ17ใช่ไหม18เพิ่ง2สัปดาห์ที่แล้วเอง <laughs> ตอนโดนครั้งแรกก็แบบตกใจอ่ะ ก็แบบอ้าวกูได้กินพิซซ่าแล้วเหรอ <laughs> มันมีไม่กี่คนที่โดนเนี่ยตอนนั้นมันก็ถามว่าโดนเยอะไหมคนมันก็โดนเยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้โดนเยอะขนาดแบบปัจจุบันตอนนี้แต่ก็ถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่แหละก็กลายเป็นคนที่2ใน เยาวชนที่โดน 112
เนี่ยเราก็เตือนกลัวจะมีมาอีกเนี่ยเขาเริ่มไม่เชื่อแล้วเราก็สอนเขาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะมันไม่ดีนะให้เรากลับมาอยู่บ้านซะ พ่อก็บอกว่าต่อไปพ่อก็ไม่รู้จะเป็นยังไงพ่อก็ไม่ค่อยสบายอย่างเงี้ย ถ้าพ่อเป็นอะไรขึ้นมาแล้วใครจะไปดูแลอย่างนี้แหละพ่อก็เตือนเคยคอยบอกเขา เขาก็ครับครับครับ
อ๋อเป็นสายครับแต่ไปเหมือนเดิม
ไปเหมือนเดิม
เครียดแล้วก็ตกใจ สองอย่างนะเครียดกับตกใจ แล้วก็แบบกูต้องทำไงต่อดีวะ เพราะตอนนั้นมันตอนเย็นด้วยไงต้องบอกใครก่อนดีก็เลยถามไปบอกพี่คนที่สนิทด้วยกันว่าแบบ ได้112เขาก็ตกใจอะไรเงี้ยออกมาแล้วหรออะไรเงี้ยต่อให้มันเป็น อะไรที่มัน impact แล้วแบบมันเป็นการต่อสู้แต่ท้ายมันก็คือกฎหมายอาญาแผ่นดินอะ มันก็สุดแล้วมันก็ต้องตีตาไปอยู่ในระบบว่าคุณคือแบบนักโทษทางการเมืองหรือว่าคุณมีความผิดอะไรอย่างเงี้ยบริษัทหรือที่รับทำงานเขาอาจจะไม่ได้มองหรอกว่าคุณไปทำผิดอะไรมาแต่เขาก็มองแค่ว่าแบบมึงเคยทำความผิดนะเขาก็จะไม่รับเข้าทำงานพอเป็นคดีเยาวชนมันจะนัดบ่อยเราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งตัวเราแล้วก็ตัวพ่อ อะไรอย่างเงี้ยโหแบบล่าสุดก็แบบรวมๆกันก็หมดไป20,000ได้แล้ว20,000กว่าได้แล้วอะ คือมันเยอะมากอะ
กระทบทั้งจิตใจเรื่องไม่สบายใจไม่ จิตใจเราเป็นห่วง การเรียนก็เราเป็นอะไรขึ้นมา ลูกจะอยู่ยังไงลูกเข้าไปอยู่ยังไงกินยังไงเพราะลูกไม่เคยลำบากมา เราคิดไปอย่างนั้นแหละ คิดไปต่างๆนอนก็คือก็นอนคิดนู่นคิดนู่นคิดนี่แล้วเคยอยู่กับลูกเคยหยอกมันเคยกินข้าวอะไรด้วยกันพ่อต้องคิด ถ้าไปอยู่ข้างในเนี่ยลูกเราไม่เคยไปอยู่งั้นแล้วก็ จะโดนใครไม่นอโดนนี่ไม่ได้นออย่างเงี้ยเราต้องคิดเนี่ยเราคิดไปสารพัดที่เราจะคิด
เครียดไหมพ่อเครียด
เครียดเดี๋ย
เมื่อก่อนนะไปเรียนเล่นเกมกลับบ้านหรือไม่บางทีแบบไปเรียน อยู่กับเพื่อนหาอะไรกินอร่อยๆกลับบ้าน สอบปิดเทอมชีวิตอยู่แค่นี้แต่พอโดนคดีเสร็จปุ๊บเป็นนักกิจกรรมปุ๊บ แล้วเมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่จะเข้าปี64อะม็อบมันเยอะมากเราไปแบบทุกม็อบไปช่วยเขาทุกม็อบมีภาระอะไรเราช่วยหมดอย่างเงี้ยแทบแบบไม่ว่างแตะโทรศัพท์เลยก็มีนะอะไรเงี้ยเรื่องส่วนตัวก็จะหายไปคุยกับเพื่อนการเล่นเกมอะไรชีวิตเราก็จะหายไปก็ไปอยู่กับม็อบแทน คือเราไม่ได้สนิทกับ พวกพี่ๆเขามากนะพอเจอหน้ากันคุยกันได้จำกันได้อะไรเงี้ยวันหนึ่งแบบอยู่ด้วยกันเจอกันในม็อบเกือบทุกม็อบอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆวันหนึ่งหายไปทีละคนหายไปทีละคนอย่างเงี้ย บางทีมันก็บั่นทอนจิตใจนะแต่ว่า เราก็ไม่ได้อยากหยุดสู้ไงก็อย่างที่หนูบอกอ่ะคือฝากขังก็ฝากขังไป เราก็มีหน้าที่เราที่ต้องสู้ต่ออย่างเงี้ย เราเศร้าได้หนูเห็นในหน้าเฟซหลายคนคนรู้จักอะโหเศร้าดิ่งมากแบบไม่อยากสู้ต่อแต่สำหรับหนูคือแบบเศร้าได้ดิ่งได้แต่สุดท้ายแบบยูก็ต้องฮิวตัวเองขึ้นมาสู้ใหม่อะ เพื่อเป้าหมายที่แท้จริงในการออกมาต่อสู้
เราอยากเห็นประเทศที่เราไปเจริญทัดเทียมประเทศอะไรเขาให้มันเจริญการงานการอะไรนักศึกษานักเรียนที่จบมาต้องมีการมีงานอย่างนี้แหละ ความหวังเราก็อยากให้ประเทศเราเจริญ จะไม่น้อยหน้าประเทศอื่นเขาอย่างเงี้ยนะ
จริงๆมันอาจดูนานเนาะ20 ปีถ้ามันไม่ถึงเวลานั้นจริงๆคงคิดว่าเป็นแค่แบบเมื่อวาน รู้สึกว่าแบบคงแบบขอบคุณตัวเองในอดีตแต่บางที่มึงเก่งมากเลยเนี่ย มันน่ากลัวสิ่งที่เราสู้อยู่เข้าใจปะถ้ามันไปถึงจุดนั้นจุดที่มันชนะแล้วเราแบบ38 ปีเราคงย้อนกลับไปถึง วันที่นั่งถ่ายคลิปเนี่ยอยู่ ว่าแบบมึงเก่งมากเลยนะเหี้ยมึงสู้กับอะไรก็ไม่รู้อะ มึงสู้กับ ระบอบก็ใช่ แต่ใหญ่กว่าระบอบคือแบบโครงสร้างทางสังคมอะซึ่งหนูว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าเรื่องการต่อสู้กับทางระบอบคือการต่อสู้กันทางความคิดด้วยที่เราอยากบอกแบบมึงเก่งมาก
แล้วถ้าสมมติมันยังไม่เปลี่ยน
ก็สู้ต่อ
อืม
ก็อย่างที่บอกแล้วจบในรุ่นเราไม่ใช่ว่าต้องแบบปี2 ปี เราไม่รู้หรอกอีกกี่ปีจะชนะแต่มันต้องสู้ไปเรื่อยๆไง สุดท้ายแล้วมันคือเพื่อประโยชน์ของตัวเอง หรือต่อให้เราตายไปก่อนที่เราจะชนะมันก็เพื่อประโยชน์ของคนรุ่นหลังไง